ครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ มาฮอดจอดถึงครับ มื้อนี้มาวัดมาวาคือเก่าคือเก่าครับพี่น้อง มาชมสิมที่สวยงามที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นสิมเก่าแก่ครับพี่น้อง จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายครับ เป็นสิมวัดเก่าแก่ ไม่ต่ำกว่า 200 ปีแล้วครับพี่น้อง ตั้งเกือบพร้อมกับจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง นะครับ งามบ่งามนะครับ ไปเบิ่งนำกันล่ะครับ นี่ สร้างในปี 2455 นะครับ สร้างในปี 2455 เกือบ 100 กว่าปีแล้วครับพี่น้อง นี่คือสิมวัดแจ้ง สวยงามตระการตาครับพี่น้อง นะครับ เป็นสิมทรงร้านช้างที่สวยงามล่ะครับ นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างก่ออิฐฉาบปูนถือปูน แล้วกะมีเป็นแบบเสาไม้นะครับ เสาทั้งต้นทั้งลำ และก็ประดับไปด้วยนะครับ เกล็ดแก้วแววสีล่ะครับพี่น้อง นี่สวยงามตระการตาครับ มาเบิ่งนำกันครับ นี่คือสิมวัดแจ้ง เอาได้เห็นชัดเจนแล้วครับพี่น้อง รู้ชัดเห็นชัดกับศิลปะวัฒนธรรมนะครับ จนได้รับรางวัลนะครับ ต่างๆ มากมายในการออกแบบในเรื่องของสถาปนิกนะครับ ถ้าเว้าในสมัยโบราณก็คือ ภูมิปัญญาของชาวอีสาน ที่ได้สร้างสิมขึ้นมาแบบสวยงามแล้วครับพี่น้อง สวยงามตระการตา นี่ โอ้ย ครับ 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 สวยงามตระการตา พิกัดอยู่วัดแจ้ง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ บานหน้าต่าง แต่ละบานก็ถูกประดับตกแต่งด้วยลวดลายเกล็ดแก้วแววสี หน้าบันหน้าประตูนะครับ หน้าจั่ว โอ้ย สวยงามนะครับ นะครับ ถูกออกแบบนะครับ แล้วก็เริ่มสร้างปี 2455 2455 2456 ในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ กะ 100 กว่าปีแหละครับพี่น้อง นี่ ยังคงตั้งตระหง่านนะครับ ยังคงตั้งตระหง่านให้พุทธศาสนิกชนนะครับ ให้สังคมได้เห็นกับความเจริญรุ่งเรือง กับความเชื่อความศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาล่ะครับ นี่ สวยงามเลยครับ มื้อนี้มหายศพาเที่ยวมานำเสนอ ศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ของสิมนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็เปลี่ยนจากสิมเป็นพระอุโบสถแล้วครับ เป็นพระอุโบสถ ในสมัยก่อนกะเพิ่นเรียกว่าสิมนะครับ สิมเป็นอาคารในการใช้ประกอบในการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ บ่ว่าจะเป็นการบวช บ่ว่าจะเป็นการลงอุโบสถ และก็ทำสังฆกรรมต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้สิมในการประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์นะครับ ในทางพระพุทธศาสนาครับพี่น้อง นี่ งดงามตระการตาครับ งดงามตระการตา ไปเบิ่งใกล้ๆ นั่นครับ อยู่ข้างหน้าก็มีรูปจระเข้หมอบนะครับ มีรูปจระเข้นะครับ หน้าบันไดทั้งสองข้างนะครับ ขึ้นมาก็เข้าสู่ประตู แต่ว่าเข้าบ่ได้เด้อครับพี่น้องนะครับ สวยงามนะครับ บนเพดานก็ใช้ไม้นะครับ เป็นไม้ ถือว่าเป็นไม้แคน ไม้แคนที่มีความมั่นคงแหละครับพี่น้อง นี่ ใช้ไม้แคนที่มีความมั่นคง เสาก็เป็นเสากลมไม้ทั้งต้นแหละครับพี่น้อง นี่ นี่ ถูกออกแบบด้วยลวดลายต่างๆ นะครับ นี่ระยิบระยับนะครับ เปิดไฟใส่ก็สวยงาม นี่คืออีกภูมิปัญญาของชาวอุบลราชธานีนะครับ ชาวอุบลราชธานีครับ เอา ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งรัวๆ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากมหายศพาเที่ยวในการนำเสนอให้พี่น้องนะครับ FC นะครับ เป็นการรีวิว เป็นการนำเสนอให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรือง ความศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา ไปนำกันครับพี่น้องนะครับ ฝากขอบคุณทุกท่านครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ